สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคะตัวนี้เลยนะคะบล็อกไฟฟ้าไร้สายแบรนด์masaru นะคะ สินค้าขายดีนะคะ ตัวนี้นะคะ SCDW-130 ค่ะ บล็อกไฟฟ้ามอเตอร์ brushless นะ แบตเตอรี่ลิเธียม ตัวนี้นะคะ ความจุแบตเตอรี่เขาจะอยู่ที่ 4 แอมป์นะคะ เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่แบบนี้เลย เวลากดแบบนี้มีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ด้วยลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นบล็อกไฟฟ้าไร้สายนะคะ อยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ ความเร็วรอบนะคะอยู่ที่ 2,200 รอบต่อนาที 500 นิวตันเมตร แล้วยังไม่พอนะ มีหัวแปรงดอกสว่านให้ด้วยค่ะพี่ขาแบบนี้เลย ให้ไปทั้งเซ็ตเลย สามารถใช้งานแปรงเป็นสว่านได้ด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าขายดีมากเลย ถ้าใครสนใจนะ แถมเพิ่มไปอีกนะ เป็นลูกบล็อกนะคะคุณลูกค้าค่ะ ขนาด 4 หุ่นนะ เบอร์ 22 ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วยังไม่หมดนะคะพี่ขาให้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะรุ่น 130 นะคะ เป็นบล็อกไฟฟ้าไร้สายขายดีมากค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะพี่ขาสามารถกดเลือกได้เลย มีแบบแบตเตอรี่ 1 ก้อนและ 2 ก้อนนะ